ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่กับครูกรเรสซิ่งนะครับ คนหลังกล้อง วันนี้ก็มาดู ห้องเรียนใหม่นะครับ ของระดับชั้นป .6/1 นะครับ อันนี้อาคารใหม่ อาคารหลังใหม่ของโรงเรียนบ้านสันทรายนะครับ อันนี้ก็สภาพห้องรอบๆครับ เป็นไงบ้างสวยไหม
สวยครับ
สวยไหมครับ
ไม่เห็นสวยเลยครับ
แล้วเป็นไงบรรยากาศได้อยู่ไหม
ก็เย็นกว่าเดิม
ตอนนี้ใครเสร็จงานของครูบ้างยกมือเอานี่มาดูเอานี่มาดู
เสร็จงานของครูมีค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้มาดูบรรยากาศข้างนอกบ้าง ตึกคณิษฐา ดูตึกนี่ เป็นไง เย็นไหม
เย็นจนผมปลิวเลยครับ
เย็นมากเลยเนาะ อันนี้เป็นระดับมัธยมนะครับ ก็จะอยู่กับระดับประถมปลาย
เข้าห้องเถอะครับ
ข้างนอกบ้างข้างนอกบ้าง ตอนนี้สนามก็ กำลังจะสร้างนะครับก่อสร้างนะ ตอนนี้ก็อาคารเสร็จไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจับกล้องเอง โอเค นี่ครับบรรยากาศ ด้านหน้าของโรงเรียนนะครับ ตอนนั้นก็เป็น วัด ทางฝั่งพม่านะครับ สวยเนาะเห็นเนาะเห็นชัดเลยเนาะ
เห็นชัดค่ะ
นี่อันนั้นฝั่งพม่านะครับ มาดูอาคารเก่าบ้างครับนักเรียน มันเหลืออีก5 นาทีเดี๋ยวครูจะปล่อยละ มาดูวันนี้บรรยากาศข้างหลังนะครับ ว้าว นั่นตึกเก่า โอเคครับ ขอจบการ รีวิวอาคารเรียนใหม่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ